มึงไม่มีมุกอะไรจะเล่นเลยใช่ไหม เห็นเอาไอ้ไอ้ไอ้ตัวเนี่ยมาเล่นนะ ไอ้ตัวนี้มันก็มาหิวแสงนะ เอาเรื่องชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยนะหาแสงให้ตัวเองไอ้สัตว์นะโอ้โหเอาไงอีกอะเอาไงต่อนะกูบอกแล้วนะเหมือนที่กูบอกวันนั้นอ่ะกูบอกว่าทุกสิ่งที่มึงทำนะอย่างไอ้ไอ้ไอ้กันนะเดี๋ยวก็กลับเข้าตัวมึงอะนะไม่ไอ้เหี้ยจู่ๆมึงก็มาให้แบบเจ้าของบ้านนะที่เขาอยู่กันมาแบบสี่สิบห้าสิบปีเนี่ยออกจากบ้านไปนะมึงปัญญาอ่อนปะวะนะจู่ๆแล้วมามาบอกว่าเป็นที่ของมึงที่ของมึงกี่โมงไอ้สัตว์นะแต่ละวันแม่งไอ้เหี้ยนะพวกกูก็มีแต่พวกกูไม่เปิดไงพวกกูไม่ทำแบบไอ้สันดานที่แบบต่ำๆเหมือนพวกมึงอะนะมึงเข้าใจอะไรไหมอืมไอ้แค่ลำโพงเนี่ยจะเอาไปเปิดให้ชาวบ้านของมึงไม่ได้หลับไม่ได้นอนก็ทำได้เหมือนกันแหละนะแต่ทำไปเพื่ออะไรนะมึงเลวกูก็ไม่จำเป็นที่จะเลวเหมือนมึงนะไอสัตว์พากันสะใจกันใหญ่เลยนะแล้วที่นี่แบบยังไงอะเห็นเอามาเทียงกันแบบแล้วจะเอาไงต่อนะแต่ละคนนี่แม่งมึงคิดเลยว่าพวกพวกกูนี่ไม่ใช่ไม่ใช่คนเหมือนพวกมึงหรือไงนะไอสัตว์พวกกูก็มีหัวใจนะก็มีเลือดเนื้อนะไม่ต่างอะไรกับพวกมึงเลยแม่งไอ้เหี้ยความเป็นมนุษย์อ่ะมันก็มีเหมือนกันนะไม่ใช่แบบมึงเกิดอีกประเทศหนึ่งแล้วกูอยู่อีกประเทศหนึ่งแล้วมึงเป็นคนแล้วกูไม่ใช่คนนะไอสัตว์ลงตัวเองมึงเป็นคนไทยแล้วมันยังไงวะไอ้บางคนมันบอกว่ามันเกิดเป็นคนไทยมันโชคดีก็แล้วแต่มึงอ่ะกูเกิดเป็นคนเขมรกูก็โชคดีของกูอ่ะนะทำไมอ่ะไม่สัตว์มีอะไรมึงเอาออกให้หมดเลยอย่าเพิ่งท้อนะกูยังเป็นกำลังใจให้
ក៏អីទៅអត់ទៅ
อะไรอยู่บนนั้นตั้งเอ้ยเออมีนเออนี่มุยเออเพเชีย
អូចាគេជាលើក boy
อืม นะเดี๋ยวมาแดกข้าวก่อนไอสัตว์เนี่ยกูแดกผัดกะเพรานี่แหละนะเออไอ้เหี้ยสะใจนักอือหือมึงไม่รู้หรอกไว้นะไว้ในหมู่บ้านนั้นก็มีเด็กมีผู้ใหญ่มีคนแก่หมดอ่ะนะไอสัตว์ความระยำของตัวเองแล้วไม่เคยพูดถึงนะไม่เคยเล่าให้ประชาชนตัวเองได้ฟังเลยเหี้ยนะมึงจะมายังไงอีก อ่ะกูแดกให้มึงดูเลย เฮ้ย